สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมาริษา ผาภูมิ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหัวฝายโนนสะอาดวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สอง สอนในระดับชั้นอนุบาล สอง และอนุบาล สาม ค่ะ การหยุดกิจกรรมการเรียนการสอนรวมกลุ่มในชั้นเรียน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด สิบเก้า ส่งผลให้นักเรียนระดับอนุบาลและประถมศึกษาในสังกัดโรงเรียนบ้านหัวฝายโนนสะอาดวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สอง ต้องประสบกับภาวะชะงักงันทางการเรียนรู้ เนื่องจากทั้งนักเรียนและโรงเรียนต่างขาดแคลนทรัพยากรในการจัดกิจกรรมการเรียนในรูปแบบออนไลน์ ดังนั้นคณะครูผู้สอนชั้นอนุบาลและชั้นประถมศึกษา จึงออกแบบโครงการพี่อ่านคล่องน้องรักหนังสือขึ้น เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวโดยร่วมมือกัน สนับสนุนให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนปลาย จัดกิจกรรมการอ่านที่เหมาะสมกับสถานการณ์โรคระบาด โดยคณะครูได้ทำการสอนทักษะและวิธีการอ่านหนังสือให้ฟังตามหลักวิชาการ และจัดทำแผนงานในรูปแบบจิตอาสา ให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนปลายปฏิบัติการอ่านหนังสือให้เด็กปฐมวัยฟังตามบ้าน เป็นรายบุคคลอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องโดยไม่รวมกลุ่มกัน เพื่อกระตุ้นให้เด็กปฐมวัยสนใจการอ่าน สร้างสมาธิ สร้างความคุ้นเคยกับการเรียนรู้สัญลักษณ์ทางการอ่านและการเขียน และยังเป็นการปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน และสร้างทักษะการอ่านเพิ่มเติมให้แก่พี่ชั้นประถมศึกษาผู้ทำหน้าที่อ่านหนังสือให้น้องฟัง นอกจากนั้นโครงการยังได้จัดหนังสือที่เหมาะสมกับการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสมาคมไทยสร้างสรรค์ ทั้งหนังสือการ์ตูน นิทานภาพ นวนิยาย และวรรณกรรมเยาวชน ให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาได้ยืมไปอ่านด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอ การจัดกิจกรรมการอ่านทั้งสามเนื้อหาดังกล่าวคือ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาอ่านหนังสือให้น้องฟัง สอง นักเรียนชั้นอนุบาลฟังนิทานจากพี่ประถมศึกษา สาม นักเรียนระดับประถมได้อ่านหนังสือตามความสนใจ เป็นนวัตกรรมที่ออกแบบขึ้นเพื่อให้สร้างผลเชิงบวกหลายประการต่อนักเรียนทั้งสองกลุ่มไปพร้อมๆกัน จึงเป็นการแก้ปัญหาการขาดช่วงของการเรียนรู้ และยังเป็นการส่งเสริมจิตอาสา การพัฒนาทักษะการอ่าน การปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน และการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยไปพร้อมๆกันอย่างสอดประสานและลื่นไหล เพื่อกระตุ้นให้เด็กปฐมวัยสนใจการอ่าน สร้างสมาธิ สร้างความคุ้นเคยกับการเรียนรู้สัญลักษณ์ทางการอ่านและการเขียน และยังเป็นการปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน และการสร้างทักษะการอ่านคล่องเพิ่มเติม ให้แก่พี่ชั้นประถมศึกษา ผู้ที่ทำหน้าที่อ่านหนังสือให้น้องฟัง ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นที่หนึ่ง การคัดเลือกนักอ่าน ครูรับสมัครจิตอาสา ป สี่ ถึง ป หก ที่อ่านหนังสือคล่อง แล้วทำการคัดเลือกโดยให้อ่านหนังสือให้ครูฟัง เมื่อได้นักอ่านแล้ว ให้นักอ่านซ้อมอ่านหนังสือจนคล่อง หลังจากนั้น ครูสอนวิธีการอ่านหนังสือที่ถูกหลักวิชาการ และสาธิตการอ่านหนังสือให้ฟัง ซึ่งมีหลักการอยู่สี่ข้อ ข้อหนึ่งว่ายังไงนะคะ
อ่านเต็มเสียงค่ะ
อ่านเต็มเสียง ไม่ต้องตะโกนนะคะ อ่านเต็มเสียงของเราก็คืออ่านให้มันเสียงพอดี ไม่ไม่เสียงดังจนเกินไป หรือว่าไม่เบาจนเกินไปนะคะ อ่านเต็มเสียงข้อสองล่ะคะ
อ่านให้ถูกอักขระ
อ่านให้ถูกอักขระ อย่างรอเรือ ลอลิง วอแหวน คำควบกล้ำพวกนี้ รอเรือ ลอลิงนะคะ แต่ถ้าเราออกเสียงไม่ชัด ไม่ไม่เป็นไปตามอักขระ ความหมายมันก็จะเพี้ยนน้องก็จะจำไปผิดๆนะคะ ข้อสามนะคะ
อ่านให้มีจังหวะ
อ่าอ่านให้มีจังหวะ คืออ่านเป็นวรรคเป็นตอนนะคะ อ่านเป็นวรรคเป็นตอน หลักการข้อที่สี่ยังไงคะ
ให้ผู้ฟังมีส่วนร่วม
ผู้ฟังคือใคร
อืม
คือน้อง
อ่านจบคุณครูจะยกตัวอย่างให้นะ เอ๊ะนี่ตัวอะไร อยู่นิ่งๆนะ หนูหยุดสักพักหนึ่งให้น้องได้ดูภาพในแต่ละหน้า การถือหนังสือ ถือให้มั่นคง ถือให้มั่นคงแล้วก็ค่อยๆจับไปทีละหน้า เปิดไปทีละหน้า แล้วเราก็อ่าน ลิฟ ลิฟ ลิฟ
ครูคัดเลือกหนังสือ และจัดชุดหนังสือมอบให้นักอ่านคู่ละห้าเล่ม ครูอธิบายความเป็นมาของโครงการให้ผู้ปกครองฟัง พี่แต่ละคู่สำรวจน้องปฐมวัยที่มีอยู่ในบ้านหัวฝายและบ้านโนนสะอาด และขอข้อมูลจากผู้ปกครอง พร้อมทั้งบันทึกข้อมูลลงในแบบบันทึก เมื่อได้ข้อมูลแล้วพี่นักอ่านวางแผนการอ่านสำหรับน้องแปดคน โดยอ่านวันเว้นวัน วันละสี่คนทุกวัน และพี่นักอ่าน อ่านหนังสือตามบ้าน พร้อมทั้งบันทึกผลการอ่านลงในแบบบันทึก ขั้นสรุปผล ครูนัดนักอ่านประชุมเพื่อสรุปผลทุกวันอังคาร โดยครูจะให้พี่นักอ่านแชร์ประสบการณ์การอ่าน และบอกถึงปัญหาและวิธีการแก้ปัญหาให้เพื่อนฟังเป็นรายบุคคล หากมีปัญหาใดที่นักเรียนไม่สามารถแก้ไขได้ ครูแนะนำวิธีการแก้ปัญหา และลงไปช่วยในการปฏิบัติจริงตามบ้าน การอ่านให้ฟังเป็นรายบุคคล นอกจากจะช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามมาตรการของทางสาธารณสุขแล้ว ยังเกิดผลดีต่อเด็กหลายประการ กล่าวคือ ช่วยให้สามารถคัดสรรหนังสือตามความสนใจ และระดับความพร้อมของเด็กเป็นรายบุคคลได้ การจัดชุดหนังสือเพื่อส่งเสริมพัฒนาการจึงเป็นไปอย่างลื่นไหล นอกจากนั้น การให้ความใส่ใจต่อการอ่านและการฟังของเด็กเป็นรายบุคคล ยังช่วยเสริมสร้างพลังทางการเรียนรู้ ความมั่นใจ สมาธิ และพัฒนาการทางภาษาของแต่ละคนได้เป็นอย่างดีที่สุด การอ่านให้ฟังเป็นรายบุคคล จึงส่งผลต่อพัฒนาการของเด็กมากกว่าการอ่านให้ฟังเป็นกลุ่ม อย่างเทียบกันไม่ได้ในทุกกรณี
โอ้โฮ สูงลิบเลย ทันใดนั้น ลมพัดมา กังหันอันใหญ่ก็หมุน หมุน หมุน
อ้าว
รู้แล้วนี่ไงต้องใส่อย่างนี้
ใส่สหัวนั่นไงบอกแล้ว แต่รองเท้าล่ะ
รองเท้าคู่นี้ใส่อย่างไรดีนะ ใส่อย่างนี้ดีไหม
ไม่ไม่ไม่
ดูเขาตักน้ำมาใส่
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
อ่า ไม่เป็นไร
มอมแมมหมดเลย
ว้าวมอมแมมหมดเลย ดูตัวมอมแมมสิ เออตัวมอมแมม
นี่โนบอยแมว
มอมแมมเหมือนใคร
แย่
อ่า สนุกจัง
นี่โนแมวนี่
มอมแมมเหมือนใคร
ก็มามื้อแรก
ปัก
อ้ายมาเล่าให้ฟัง
ตูม
ก็บ่ค่อยสนใจปานใดเนาะ แต่พอรอบสองรอบสามมาก็
ไอ
เออผ่าน นิ่ง
ตู
แล้วก็ให้ความสนใจว่าอ้ายูพาเบิ่ง
ตู ต
เบิ่งสัตว์
ไอ
เบิ่ง ไอ้รูปภาพ
ต
แล้วก็
ม
อ่านตามคำ
ไอ
บางคำ ความคิดของผู้ใหญ่เรา สิเด็กน้อยส่ำนี้บ่ยังสิบ่ทันได้อยากเรียนรู้เดะ ยังสิอยากเล่นซะมากกว่า
หลานก็ว่ามันหลานความจำไคอยู่ ดีอยู่ มันสิจำเอา จักว่าอ่านออกบ่ออกแต่ว่ามันจำได้นะ
อั่นอ้ายพาอ่านนั่นนี่ ลางเที่ยก็จำได้ว่าเว้าไปนำอ้าย เอ้ามันจั่งจื่อได้แต่น้อยน้อยผมก็ว่าอยู่ <laughs> อ้ายเพิ่นมาอ่านคุมื้อเนาะ อ่านคุมื้อก็จำได้ โอ้ เด็กน้อยมันหัวเร็วกว่าผู้ใหญ่เดะก็ได้ว่าอยู่ <laughs>
ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานมาระยะหนึ่ง คณะทำงานพบว่า เด็กปฐมวัยกลุ่มเป้าหมายจำนวน สามสิบสอง คน ในบ้านหัวฝายจำนวน ยี่สิบสี่ คน และในบ้านโนนสะอาดจำนวน แปด คน มีการเปลี่ยนแปลงอย่างน้อย สาม ด้านกล่าวคือ หนึ่ง สามารถนั่งฟังพี่อ่านหนังสือได้นานมากขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยระยะสมาธิของเด็กปฐมวัยที่ระบุไว้ ห้า นาที แต่เด็กปฐมวัยกลุ่มเป้าหมายสามารถนั่งฟังพี่อ่านหนังสือได้นานกว่า สิบ นาที แม้หลายคนจะมีอายุเพียง หนึ่งถึงสอง ขวบก็ตาม สอง เด็กส่วนใหญ่เปลี่ยนความสนใจจากการเล่นโทรศัพท์มือถือมาฟังการอ่านหนังสือ ซึ่งผู้ปกครองส่วนหนึ่งยืนยันในประเด็นนี้ สาม เด็กปฐมวัยทุกคนเริ่มจดจำคำศัพท์และภาษาจากหนังสือ โดยสามารถจำข้อความในหนังสือได้ทั้งหมดอย่างน้อย สาม เล่ม สี่ เด็กปฐมวัยชื่นชอบและตื่นเต้นกับภาพในหนังสือนิทาน โดยเฉพาะเล่มที่ตัวเองชอบ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษานั้น คณะทำงานพบอย่างน้อย สอง ประเด็น กล่าวคือ ผู้ทำหน้าที่นักอ่านมีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น การพูดจาสื่อสารคล่องแคล่วและฉาดฉานมากขึ้น สอง ปริมาณการยืมหนังสือเพื่ออ่านตามความสนใจโดยรวมเพิ่มมากขึ้นตามระยะเวลา สาม นักเรียนจำนวนหนึ่งอ่านหนังสือที่ยืมไปจบก่อนกำหนดส่ง